สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคำทำนายตามผลโหวตนะฮะ ก็มีลูกศิษย์ผมโหวตเหรียญ NEAR มาสองอาทิตย์แล้วนะ แต่ก็หาวันเกิดไม่ได้สักที คืองี้ฮะ เอ่อ ตัวเหรียญนีเหรียญ NEAR นะ ไอเหรียญตัวนี้เนี่ย ผมก็พยายามค้นข้อมูลนะฮะ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะ ก็ปรากฏวันเกิดอยู่สองวันด้วยกันนะ เดี๋ยวเรามามาดูกันว่าอันไหนมันตรงมากกว่ากันนะ เออ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าวันเกิดเนี่ย ตัวเหรียญนะ มัน มันไม่แน่นอนเนี่ย คุณก็ต้องวางแผนอย่างระมัดระวังนะ แต่ผมจะคาดการณ์แบบยาวๆให้นะ แต่ถ้ามันเป็นพวกโทเค็นอันนี้มันจะดูง่าย เพราะว่ามันจะดูในบล็อกนะ คือมันเกิดในบล็อกไงมันก็อย่างนั้นอ่ะ แต่พวก coin เนี่ยนะฮะ หรือเหรียญ coin พวก coin พวกนี้ มันต้องดูวันก่อตั้งบางทีก็ต้องไปดูวันจัดตั้งบริษัทนะ เหมือนลูน่านะฮะ ลูน่าเนี่ย เอ่อ วันเกิดเนี่ยสับสนมาก ผลสุดท้ายก็ทำคลิปไปคลิปมานานๆเข้าก็ได้วันเกิดที่ถูกต้องนะ เพราะว่ามันต้องอาศัยดวงจรเป็นหลักด้วย อันนี้ก็เป็นข้อสำคัญสำหรับคำทำนายนะฮะ เพราะว่าลูกศิษย์บอกว่าเอ๊ะอาจารย์โหวตไว้ตั้งนานแล้วนะ ยังไม่ทำนายสักทีก็ต้องมาแก้ตัวนะฮะว่าไม่มีใครส่งข้อมูลวันเกิดให้ผมเลยนะ ส่งมาก็อาจจะเป็นคร่าวๆ ผมก็เห็นแล้วนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อไม่ให้ช้านะ เราจะคาดการณ์ให้อย่างยาวๆนะ ตัวเหรียญ NEAR นะ เรียกยากนิดนึง ตอนนี้ราคาอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทจุดห้าสิบเจ็ดสตางค์นะ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะ เอ่อ อุปทานสูงสุดนี่มีอยู่แค่พันล้านเหรียญนะ เออ พันล้านเหรียญนะ ราคาเนี่ยเคยไปสูงสุดที่ประมาณแปดร้อย เอ่อ หกร้อยกว่าบาทนะ หกร้อยกว่าบาท แล้วก็ เอ่อ อยู่ในช่วงวันที่หนึ่งนะฮะ ไอเดือน เดือน เดือนมกราปีนี้นะ ปัจจุบันราคาตกลงมานะฮะ เป็นลักษณะยอดแหลมๆ เอ่อ ตัวเหรียญเนียเนี่ย เหรียญเนียนะ เรียกยากเหลือเกิน ก็มีข้อมูลเนี่ยการเกิดนะ ผมก็ไปดูในเว็บไซต์ของต่างประเทศนะ มีข้อมูลการเกิดอยู่สองวันด้วยกัน คือเกิดในช่วงเดือน เอ่อ มิถุนายนนะฮะ มิถุนานะ เนี่ย เออ มิถุนานะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยก็มีอีกอันหนึ่งคือวันเกิดในเดือน เอ่อ เมษายนนะ ผมก็ได้วันที่แล้วคือวันที่ ยี่สิบสอง อ่า เรารู้วันที่ได้ยังไงนะฮะ ผมก็ไปดูข้อมูลอันนี้เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ของเว็บเนียเองเลยนะ เออ เขาก็บอกว่าตัวเนี่ยมีการเปิดตัวนะ เออ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบ นะ ไอ้คำว่าเปิดตัวเนี่ย จะไปเอาแน่กับมันก็ไม่ได้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ดวงของ Bitcoin เองเนี่ย เอ่อ วันที่ขุดบล็อกแรกเจอกับวันที่ แชร์ white paper วันที่แชร์ white paper เนี่ยตรงที่สุดนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยจะถูกจะแพงเราก็ต้องมาดูนะฮะดวง อย่างที่บอกนะ เมื่อผูกวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะฮะ ในช่วงเวลานั้นไม่มีดาวอะไรที่ทำให้ขึ้นเลยนะ พระศุกร์เนี่ยต้องต้องตัวนี้ก็จริงนะ ต้องกันก็จริงนะ แต่กำลังมันไม่ได้ทำให้เว็บมันใหญ่ขนาดนั้น เว็บมันจะใหญ่ได้เนี่ยมันต้องใช้ดาวพฤหัสดาวเสาร์นะฮะทับราหูแต่โอเคเสาร์ทับ ไอ้ตัวเนี้ยตัวอังคารเนี่ยมันขึ้นแล้วลงเลยมันก็เป็นไปได้นะฮะ เอ่อเนี่ยคือถ้าเกิดโทเค็นหรือเหรียญทั้งหลายเนี่ยนะฮะมันขึ้นแล้วทิ้งยอดแหลมอย่างเงี้ยมันจะเป็นเสาทับอังคารเขาเรียกว่าเอ่อตัวเสาต้องอังคารนะแม้นมีลาภก็สาบสูญไปถึงจะได้ไม่ดีเลย หมายความว่ามันขึ้นแล้วมันลงเลยขึ้นแล้วลงเลยไอ้กรณีขึ้นแล้วลงเลยในลักษณะนี้มันก็เป็นไปได้สำหรับดวงนี้ฉะนั้นเราก็ต้องดูดูทรงนะดูทรงเพราะตอนนี้ราหูทับนะฮะถ้าเกิดเขาเกิดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบ จริงนะอ่าสองพันยี่สิบ จริงเนี่ยคุณต้องรอหลังวันที่ สิบเก้า เมษายน หกหก ตัวโทตัวเหรียญนี้เออจะติดโทเค็นอยู่เรื่อยเลยตัวเหรียญนี้เนี่ยก็จะกลับมาหลัง สิบเก้า เมษายน หกหก อันนี้เป็นข้อมูลที่หนึ่งนะฮะเป็นข้อมูลที่หนึ่งก็ไปดูกันนะฮะว่าถ้าถ้านะถ้าถ้าตัวเหรียญนี้กลับมาในช่วงวันที่ สิบเก้า เมษายนนะฮะสองห้าหกหก นะถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด โดยกลับไปที่ราคาที่สูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะแสดงว่าวันเกิดที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบ นี่ถูกต้องนะอีกข้อมูลหนึ่งนะฮะคือเขาข้อมูลเนี่ยเกิดเดือนมิถุนายนนะปี สองพันสิบเจ็ด อ่าเราผูกดวงมามีมีดาวที่ทำให้ขึ้นก็คือราหูต้องเสาคู่มิตรนะแต่ดวงนี้เนี่ยข้อดีอยู่อย่างหนึ่งเขากำลังจะทำเว็บใหญ่หลังวันที่หนึ่งมีนาหกหกถึงสามสิบกุมภาหกเอ่อสิบสามกุมภาหกเก้าฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยราคาเขาเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง สี่พัน ได้เหมือนลูน่าเลยอ่าฉะนั้นเนี่ยถ้าวันเกิดเขานะเกิดวันที่ยี่เอ่อวันเดือนมิถุนานะเดือนมิถุนาสองพันสิบเจ็ดเนี่ยมิถุนานะสองพันสิบเจ็ดนะหลังวันที่หนึ่งมีนาหกหกนะฮะเป็นต้นไปจนถึงสิบสามกุมภาหกเก้าตัวเนียเองเนี่ยอาจจะไปถึง สามพันเก้าร้อย เหมือนลูน่าก็ได้เหมือนลูน่าก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสองวันเกิดนี้นี่ต่างกันถ้านะฮะหลังสิบเก้าเมษายนหกหกถึงสามสิบเมษายนหกเจ็ดราคาขึ้นไปได้แค่ สองพัน สองพัน นะ สองพัน นะ สองพัน นะอันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นวันเกิดคือ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบ แต่ถ้าตัวไอเหรียญเนี้ยสามารถทำราคาได้เกือบ ห้าพัน เลยนะเออเกือบ ห้าพัน นะแสดงว่านะฮะ วันที่วันอะไรไม่รู้อะแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะฮะเขาเกิดวันนี้จริงนะก็จะใช้วันนี้เนี่ยคือวันอะไรไม่รู้นะฮะแต่เดือนมิถุนาปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยคาดการณ์อย่างยาวๆได้ คาดการณ์อย่างยาวๆนะอย่างยาวๆได้ฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะเป็น ยี่สิบ เมษายน สองพันยี่สิบ หรือมิถุนา สองพันสิบเจ็ด ปีหน้าก็ขึ้นอยู่ดี ปีหน้าก็ขึ้นอยู่ดี นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสองวันเกิดนี้ต้องถูกด้วยนะถ้ามีวันเกิดอื่นนอกจากนี้ก็ช่วยไม่ได้นะฮะเพราะว่าโหรเนี่ยสำคัญเลยคือเวลาเกิด ถ้าเวลาเกิดหรือวันเกิดผิดคือผิดหมดเลย นะฮะแต่ถ้าเกิดวันเกิดเวลาเกิดถูกเนี่ยโอกาสถูกสูงมากเลยนะฮะมันก็จะคาดการราคาได้อย่างยาวๆแล้วจะได้วางแผนกันอย่างยาวๆนะฮะอันนี้ผมไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของโทเค็นหรือเหรียญนี้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำทำนายนี้อิงจากการเดินเดินของดวงดาวเป็นหลัก ถ้าวันเกิดคือเดือนมิถุนาสองพันสิบเจ็ดถูกนะหลังหนึ่งมีนาหกหก เหรียญนี้ดีมากนะแต่ถ้าเกิดเขาเกิดวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันยี่สิบ สิบเก้าเมษายนหกหกถึงสามสิบเมษายนหกเจ็ดโดยเฉพาะช่วงปลายปีราหูย้ายออกเพราะเขาเกิดเมษใช่ไหม อ่าแต่ว่าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาหกถึงสามสิบเมษายนหกเจ็ดโอกาสที่จะไปถึง สี่พัน ห้าพัน เป็นได้นะฉะนั้นเราก็ต้องมาลุ้นกันนะแต่ที่แน่ๆมันก็ขึ้นอ่ะยังไงมันก็ขึ้นอ่ะยังไงมันก็ขึ้นอ่ะนะมันไม่มันไม่ตายนะมันไม่ตายหรือหรือมันไม่มันไม่มีเหตุ นะเพราะว่าอะไรตอนนี้แม้ว่าถ้าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเขา เขาเกิดเมษนี่มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะ เพราะลูน่าเองก็โดนใช่ไหมฮะเกิดเมษอ่ะนะ Bitkub ก็โดนอยู่ตอนนี้ไอ้เหรียญที่โดนโดนเมษนี่โดนยกระนาวเลยนะ เมษนี่มีอะไรมั่งอ่ะอ่าเหรียญที่โดนยกระนาวเลยที่เป็นเมษเลยเนี่ยนะก็ลูน่าโดนราหูทับแล้วก็มาคับใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ย เออก็ ช่วงปีนี้ก็อย่างระวังไว้หน่อยนะฮะถ้าจะไปดูก็ไปดูต้นปีหน้า ถ้าจะไปดูราคานะเพราะว่าตอนนี้มันลงมาเท่าไหร่เออร้อย เออร้อยห้าสิบหกบาทนะ ก็ลองไปดูต้นปีหน้าดูว่าราคามันจะลงมาเท่าไหร่แล้วค่อยเก็บก็ได้ก็ยังไม่สายนะก็ยังไม่สายฉะนั้นเนี่ยการลงทุนนี่ต้องวางแผนดีๆนะฮะอย่าอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียหายหนักมากนะต้องคิดเยอะๆแล้วก็ดูดูโปรจงโปรเจกต์ดูอะไร แต่ก็ยังว่าแหละโปรเจกต์ก็โปรเจกต์เถิดนะขนาดลูน่าเองโปรเจกต์เยอะก็ยังก็ยังลงมาได้เลยนะอะไรก็เป็นไปได้ในโลกคริปโตจากศูนย์ก็ จากศูนย์จากศูนย์ก็อาจจะเป็นล้านได้จากล้านก็อาจจะลงมาเป็นศูนย์ได้นะฮะตั้งอยู่ด้วยความไม่เที่ยงนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยตัวเนียเองสองวันเกิดนี้ก็โอเค นะจะเป็น เอ่อยี่สิบสองเมษาแต่ยี่สิบสองเมษานี่พึงระวังเพราะราหูมันทับไง นะแต่ถ้าเกิดจะเอาแน่ๆเลยนะรอดูปีหน้านะรอดูประมาณสักมีนาเมษาเนี่ยค่อยเข้าไปจับจองหรือจะจับจองตอนนี้ไปทำราคาปลายปีก็ได้ไม่ได้ว่าแต่ที่แน่ๆคุณก็อาจจะเสี่ยงนิดนึงนะถ้าเกิดราหูมันเล่นนะเออเราไปดูซิว่าราหูมันจะไปทับสนิทองศาเมื่อไหร่ คืออย่างนี้ฮะ แต่มันก็ไม่เกี่ยวหรอก คือแม้ว่าราหูเนี่ยจะไม่ไปทับสนิทองศาก็เจ๊งได้ฮะ เพราะว่ามันก็เคย มันก็เคยเจ๊งกันมาแล้วล่ะนะ เรา วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะ เออ สิงหา เราผูก เราผูกสดๆอย่างนี้แหละนะฮะ ตอนนี้เนี่ยราหูทับสนิทหรือยัง ขนาดลูน่าเองราหูไม่ทับสนิทก็ยังเจ๊งได้เลยนะฮะ ยังไม่สนิท ยังไม่สนิทอาทิตย์อยู่นี่นะฮะ ก็อีกพักหนึ่งอะนะ ถ้าเกิดราหูมันเคลื่อนมาทับเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีมา ไม่ค่อยดี อันนี้ก็เป็นตัวตัวเนียนะ ถ้าวันเกิดคือ ยี่สิบสอง เมษายนใช่นะ แต่ผมอยากให้เป็นวันเดือนมิถุนาปีหนึ่งเจ็ดอ่ะ ไอเนี่ย น่าสนใจสำหรับ อันนี้นะ ถ้าเป็นเอ่อ มิถุนาปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยน่าสนใจ แต่ถ้าเป็น ยี่สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบ เนี่ย อันตรายนิดนึงนะฮะ ต้องไปลุ้นหลังสงกรานต์ปีหน้า นี่ก็ฝากไว้สำหรับตัวเนียนะฮะ ถ้าเกิดได้วันเกิดที่ชัวร์ๆแล้วเราก็ค่อยมาโซโล่กันใหม่นะฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ